สวัสดีนะครับ สวัสดีพี่ๆทุกๆคนด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ไปชมกันเลยครับ เพิ่งได้มาสดๆร้อนๆเลยนะครับ เดี๋ยวจะอ่านประวัติคร่าวๆให้ฟังนะครับ ก็ พระรุ่นนี้นะครับ พระซุ้มกอนะครับ ออกวัดพิกุลนะครับ ปีสองห้าหนึ่งหนึ่งนะครับ สร้างโดยอาจารย์เสือนะครับ งูดำนะครับ เจ้าอาวาสรูปแรกครับ หลวงพ่อสร้างไว้หลายพิมพ์ครับ แต่หลักๆนะครับ ก็จะ ก็จะมีลีลาเม็ดขนุนครับ ซุ้มกอนะครับ โดยนำพระบรรจุลงในไหนะครับ แล้วเก็บไว้ในกุฏิของหลวงพ่อเองนะครับ ส่วนหนึ่งนะครับ ก็ไปไว้ ใน ใต้ฐานนะครับ พระที่ศาลาทางเข้านะครับ จนหลวงพ่อ ได้มรณภาพนะครับ อาจารย์สมบูรณ์นะครับ เจ้าอาวาสรูปที่สองครับ เข้ามารับตำแหน่งนะครับ จึงมีการนำพระออกจากกุฏิหลวงพ่อนะครับ ออกมาให้บูชานะครับ พระส่วนที่บรรจุไว้ใต้ฐานในศาลานะครับ ได้ศาลานะครับ ฐานได้ทรุดลงนะครับ พระที่บรรจุไว้ทั้งหมด ก็ถูกชาวบ้าน รอบๆบริเวณวัดนะครับ ขนกลับบ้านจนหมดนะครับ ส่วนอาจารย์สมบูรณ์นะครับ ผู้ที่ได้นำพระซุ้มกอปีสองห้าหนึ่งหนึ่งออกมาให้บูชานะครับ ภายหลังท่านหายสาบสูญนะครับ หลังจากออกจากออกธุดงค์นะครับ ชาวบ้าน ฝั่งนครชุมนะครับ ต่างรู้จักพระอาจารย์เสืองูดำและอาจารย์สมบูรณ์อย่างดีนะครับ เพราะ ท่านมีชื่อเสียงทางด้านอาคมเป็นอย่างมากนะครับ โดยอาจารย์เสืองูดำนะครับ ชาวบ้านจะจำภาพของท่านได้ใน อริยบทที่ถือไม้เท้ารูปงูนะครับ ก็ประวัติคร่าวๆนะครับ ประวัติจริง เยอะกว่านี้นะครับ ออกวัดพิกุลนะครับ ปีสองห้าหนึ่งหนึ่งนะครับ สีทูโทนด้วยนะครับ หายากนะครับ พระหนาๆเลยนะครับ ไม่มีกระเทาะเลยนะครับ <coughs> คาบกุนะคาบกุนะครับ ไม่ค่อยชัดเลย ลายกระหนกชัดเจนนะครับ ลายกระหนก ดูคาบกุนะครับ ตาหูจมูกปากติดคมติดชัดนะครับ ติดชัด สีทูโทนนะครับ สองสีนะครับ หายาก ไม่ค่อยชัด ก็พระซุ้มกอก็อย่างที่ใครๆเขาก็บอกกันนะครับว่า มีกูไว้ไม่จนนะครับ เห็นเขาว่ากันนะครับ ตรงนี้ ตรงเรื่องนี้ ขึ้นเองตามธรรมชาตินะครับ ก็ตอนนี้ก็กำลังรวบรวมเก็บชุดเบญจภาคีอยู่นะครับ เป็นยุคสองนะครับ องค์นี้ก็ปีสองห้าหนึ่งหนึ่งผมถือว่าเป็นยุคสองแล้วกันนะครับ ก็ คงไม่ไปเทียบชัดราคาเป็นแสนเป็นล้านนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูสององค์ที่ที่ที่มีนะครับ องค์นี้พระซุ้มกอนะครับ องค์นี้จะเป็นพระรอดนะครับ กุวัดมหาวันนะครับ จังหวัดลำพูนนะครับ ปีสองห้าหนึ่งแปดนะครับ หลวงปู่โต๊ะปลุกเสกนะครับ เนื้อดินดำนะครับ พิมพ์มารวิชัยนะครับ พิมพ์มารวิชัย ส่วนอีกองค์หนึ่งก็จะเป็น พระผงสุพรรณนะครับ คลิป พระผงสุพรรณเมื่อวานลงไปแล้วนะครับ ก็ฝาก ไปดู ให้หน่อยนะครับ อาจจะพูดไม่ค่อยเก่งนะครับ นี่พระผงสุพรรณนะครับ ตอนนี้ก็มีมีอยู่ ตอนนี้ก็มีอยู่สามองค์ก่อนนะครับ ขาดสองนะครับ ขาด นางพญานะครับ และก็สมเด็จวัดระฆังนะครับ นางพญาถ้าเป็นยุคสองนะครับ เออผมว่าน่าจะปี สองสี่เก้าหกนะครับ หรือไม่ก็สองห้าหนึ่งสี่นะครับ ของอาจารย์ถนอม ส่วนสมเด็จวัดระฆัง ผมว่าจะหาเช่าร้อยปีนะครับ แต่คงไม่แต่คง หาพิมพ์ที่เอื้อมถึงนะครับ พวกรูปเหมือนแขนกลมนะครับ ถ้าใคร รู้จักหรือใครมีนะครับ ก็คลิกที่ลิงก์ด้านล่างนะครับ แล้วก็ส่งมาให้ผมได้นะครับ ผม เพื่อผมรับเช่านะครับ เพื่อผมมีทุนก็จะขอต่อนะครับ แต่รับอยู่นะครับ ตัวเอกเลยคือ ตัวเอกของวันนี้ก็คือพระซุ้มกอนะครับ วัดพิกุลนะครับ คือ เนี่ยผมได้มาพร้อมพร้อมกล่องเนี้ยครับ คือผมเปิดออกมาคือผมเป็นคนที่จะ ชอบดมอะครับ ก็เปิดออกมาปุ๊บดม กลิ่นเหมือนกินดอกไม้เลยนะครับ ก็พอไปอ่านประวัติแล้วเขาก็บอกว่าทำ ไม่แน่ใจแต่ผมได้กลิ่นดอกไม้นะครับ รุ่นนี้หากใครได้กลิ่นหรือไม่ได้กลิ่นก็คอมเมนต์ บอกผมได้นะครับ <coughs> พระสวยเต็มฟอร์มเลยนะครับ สีทูโทนด้วยหายาก ก็สำหรับ คลิปนี้นะครับ หากใครชอบนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็อยากถ้าใครมีนางพญานะครับ ปีสองสี่เก้าหกนะครับ หรือไม่ก็สองห้าหนึ่งสี่นะครับ มีนะครับก็ กดลิงก์ด้านล่างนะครับ เผื่อผมเออมีทุนมีกำลังก็เดี๋ยว เช่าให้นะครับ หรือไม่ก็ใครที่ส่งมาแล้ว จะให้ดูว่าแท้ไหม เก๊ไหม ผมก็ดูให้ได้นะครับ พอพอดูได้นะครับ พอดูได้อยู่นะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้แหละครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย